สนับสนุนโดย Audition สุดยอดเกมแดนซ์ออนไลน์อันดับหนึ่งของเมืองไทย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเขย่ง
ครับ
9 กระโดด
ครับกระโดดใช้ชีวิต
อะไรชีวิต
กลับมาตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพร้อมแล้วกับเรื่องของกระแส
ฮะ
อ๋
นิยม
ครับ
อช่วงนี้
อะไรที่มันแรงอะไรที่มันมา
ต้องเป็นแฟชั่นแล้วก็การเพราะอะไรตอนนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลการอ่านหนังสือ
ครับ ผมขอเกาะกระแส
ครับ
สัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่เขาจัดอยู่ตอนนี้
โอ้
ครับ
เนี่ยเขามีการเฉลิมฉลองด้วยหนังสือเล่มหนึ่งที่คนไปกันเยอะมากเป็นนวนิยายแฟนตาซีสำหรับเยาวชนที่ดังไปทั่วโลก
อืม
นั่นก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ คุณนี่ไม่ถูก
ฮะ
ผมนี่แฟนตัวจริง
ผมเรียกชื่อผิดเหรอ
คุณนี่ไม่ใช่เลย
ต้องยังไงอ่ะ
ต้องเรียกยังไง
นี่ Harry Potter พอเถอะ
พอเถอะพอเถอะพอเถอะ
พอเถอะแฮร์รี่พอเตอร์อ่ะ
พอเถอะ
แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง
ยังไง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 
ครับผม
ครับผม
15 ปี
15 ปีแต่จริงๆแล้วเนี่ย15
โอ้
ปีเนี่ยเขาล่วงเลยผ่านมาหลายเดือนแล้วก็คือช่วงปีที่แล้วแต่ว่ากระแสเนี่ยก็ยังฮอตยังฮิตต่อเนื่อง
อ๋อ ครับ โอ้ยไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เราต้องไล่คาถากันก่อนดีก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวนี้
งงดิ จริงเหรอ
ไม้กายสิทธิ์เขา
ผมก็มี
นี่เลยเข้า
นี่
ไม้กายสิทธิ์เหมือนกัน
Expecto Patronum ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่อย่างเรานะครับคงจะไม่มีใครไม่รู้จักวรรณกรรมเยาวชนแฟนตาซีแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมครับผลงานชื่อดังกระฉ่อนโลกนะฮะของนักเขียน J.K. Rowling ที่มียอดขายทั่วโลกถึง 450 ล้านเล่มและในบ้านเรามียอดขายสูงถึง 3 ล้านเล่มครับซึ่งในการฉลองครบรอบ 15 ปีนะครับทางสำนักพิมพ์ Scholastic ประเทศอังกฤษนะครับก็ได้ออกแบบปกใหม่นะฮะของแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับฉลองครบรอบ 15 ปีนะฮะโดยนักออกแบบชาวญี่ปุ่นชื่อดังนะครับที่เขาไปโตในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างคาซูคิบุอิชิครับส่วนบ้านเรานะครับก็เพิ่งเปิดตัวปก 15 ปีฉบับภาษาไทยอย่างเป็นทางการนะครับพร้อมกับกิจกรรมแล้วก็นิทรรศการที่มาเอาใจแฟนๆนะครับในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่จัดอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละครับใครที่เป็นแฟนตลอด 15 ปีนี้นะครับตอนนี้ก็คงจะโตกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วอยากจะลองย้อนวัยหรือว่าย้อนความทรงจำนะครับก็ลองไปหามาอ่านกันดูได้กับวรรณกรรมเยาวชนแฟนตาซีชุดนี้ครับซึ่งปกแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับ 15 ปีนี้นะครับเขาก็มีกันให้สะสมมีทั้งแบบปกอ่อนแล้วก็แบบ box set ปกแข็งครบทั้ง 7 เล่มเลยนะครับแล้วก็ทำมาในแบบ Limited Edition เพียง 20,000 ชุดเท่านั้นเหลือ 5 วันเท่านั้นครับสำหรับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะ
ครับ
ครับ
ยังไงใครจะไปก็ต้องรีบไปตอนนี้เลย
15 ปีเรียกว่าธรรมดาพ่อของผมเนี่ย50 ปีครับ
เดี๋ยวเอาฝั่งไหน
โอ้โหเปิดไฟเลี้ยว
กันว่าเดี๋ยวคนดูจะงงเอา 52 ฝั่งเอาเป็นว่า50
อ๋อ
ปี
50 ปี
50 ปีเลยเหรอ
ครับ
เป็นการครบรอบ 50 ปีของ The Beatles บุกอเมริกา
Beatles อ๋อ
ในปีนี้นะครับชาวอเมริกันเนี่ยกำลังตื่นเต้นกับวาระครบรอบ 50 ปีของปรากฏการณ์ Beatlemania ที่ 4 หนุ่มชาวอังกฤษนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่ฝั่งอเมริกานั่นเอง ในทันทีที่พวกเขานะครับก้าวเท้าเหยียบแผ่นดินอเมริกานะครับที่สนามบินจอห์น เอฟ เคนเนดีต้องบอกเลยว่าแฟนๆนี่โอ้โหแห่กันมาต้อนรับนะครับอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวและถือได้ว่านะฮะ The Beatles ที่มาแสดงสดนะครับในรายการของประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นรายการที่มียอดผู้ชมสูงสุดของโลกนะครับแล้วก็ยังครองสถิตินี้มาตลอดกาลรวมไปถึงสถิติอื่นๆอีกมากมายจริงๆครับเรียกได้ว่าปีนี้ก็เลยเป็นปีที่พวกเขานะครับแฟนๆของ The Beatles เนี่ยนะครับจะฉลองกันครั้งยิ่งใหญ่เลยรวมไปถึงบ้านเราเหมือนกันนะครับมีการจัดงานรำลึกต่างๆมากมายนะครับที่สำคัญเลยคือการปล่อย The Beatles US Album ที่เป็นคอลเลคชันรวบรวม 13 CD ไว้ให้ครอบครองกันทุกคนเลยนะครับ Box Set Collection นี้ประกอบไปด้วย LP Artwork ต้นฉบับ รวมไปถึงปกอัลบั้มด้านใน CD ทั้ง 13 แผ่นมาพร้อมกับ booklet 64 หน้า ที่มีรูป The Beatles และรูปที่ใช้ในการโปรโมทในช่วงเวลานั้นอีกมากมายเลยครับ โอ้ ถือว่าน่าเสียดายนะที่พวกเราเนี่ยเกิดไม่ทันนะฮะสำหรับ
ครับ
ครับ
4 หนุ่ม The Beatles แต่ผมว่าถ้าเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ยน่าจะทันนะ
อืม ทัน
ในยุคของ Beatlemania
เราดูภาพเราเห็นวิดีโอเราก็เห็นได้เลยว่าพวกเขาดังมากๆจากความ
ครับ
ครับ
คลั่งไคล้ของแฟนๆแฟนๆนี่แบบ กรี๊ดนะให้กับพวกเขา
กรี๊ดเลยทีเดียว
ครับผม
เป็นไงของเราสองคนนี่อ้นยอมแพ้ยัง
อย่างนี้และตอนนี้ฮะเป็นกระแสมาก
ครับ
ว้าว
ในประเทศไทยของเรา
จริงดิ
กับแว่นตานะฮะที่มีหลากหลายแนว
นั่นไง
มีลวดลายที่แปลกมาก
ครับ
งานถนัดประเทศไทย
อยากรู้ใช่ปะ
อยากรู้แล้ว
อยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้ฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ครับ
โอเค แว่นตาแบรนด์ Amis Eyes นะครับถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ในวงการแฟชั่นบ้านเราในตอนนี้เลยนะครับโดยในคอลเลคชันแรกนะครับได้นักวาดภาพประกอบนะครับดีไซเนอร์อย่างหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติหรือว่าครูโตนะฮะมาออกแบบให้ด้วยครับซึ่งครูโตนะครับก็มีลายเส้นที่ดูเรียบง่ายแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับใครที่ชื่นชอบในผลงานของครูโตนะฮะผมมั่นใจเลยนะครับว่าจะชื่นชอบยิ่งเข้าไปใหญ่ครับซึ่งคอลเลคชัน Amis Eye by จิราธรนี้นะครับเขาก็เอาใจนะฮะหนุ่มสาวที่มีสไตล์การแต่งตัวแบบฉบับของตัวเองแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่สนุกสนานด้วยแหละครับโดยครูโตนะครับก็ได้สร้างสรรค์นะฮะลายเส้นแบบ pop art ลงบนกรอบแว่นตานะฮะและยังมีลวดลายแบบต่างๆมีทั้งสีพาสเทลนะฮะให้เลือกกันอีกด้วยเลยครับและงานนี้นะฮะคนที่ชื่นชอบแว่นตาแนวนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวเลยนะฮะว่าไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับต้องบอกนะฮะว่าไม่ได้มีแค่กรอบแว่นสายตาเดียวเท่านั้นยังมีกรอบแว่นนะฮะที่เป็นแว่นกันแดดอีกด้วยโอ้โหนี่ขนาด้แค่คอลเลคชันแรกนะสีสันยังจัดจ้านขนาดนี้เจ๋งปะล่ะ
โอ ครับผม
ครับแน่นอนเราสนับสนุนแบรนด์ไทยนะ
ใช่ไหม
ให้ดังไปทั่วโลก
ครับผม
ของเราก็ไม่แพ้ชาติใดเหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์นะครับมันไม่มีกฎเกณฑ์มันไม่มีแบบแผน
ครับ ใช่
มันไม่มีถูกไม่มีผิดครับ
ครับ
แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นใครชอบอะไรก็แต่งไปเลยครับ
ช่วงหน้าหาประสบการณ์จริงในภารกิจสุดระห่ำแต่ safe สุดๆ ในช่วงออกสนาม ติดตามได้ในเขย่ง 9 กระโดด